ฉันยังรอเธอไม่ห่าง
สวัสดีครับ ประคอง UT นะครับ วันนี้ก็สวัสดีตอนเย็นนะครับ วันนี้ไม่ได้ไปปั่นนะครับ แต่วันนี้มาเที่ยวที่ ตลาดยูเมะนะครับ แล้วบังเอิญก็มาเจอนี่ครับ ศิลปินผู้นี้นะครับ น่าทึ่งมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ
Yeah.
ครับพบกับศิลปินนะครับ
Come on, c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 ome, come.
ก็เป็นที่น่าแปลกนะครับพี่เขา เล่นกีตาร์มือเดียวนะครับ ทั้งที่ผมฝึกมาเป็นห้าเดือนแล้วยังไม่ได้สักคอร์ดเลยนะครับ เดี๋ยว
That's me.
เดี๋ยวสนับสนุนพี่เขาก่อนครับ
Come on, come on, come on, come.
ยี่สิบบาท
And handy.
ก็ถือว่าเป็นศิลปินที่มีฝีมือมากอีกคนหนึ่งนะครับ ผมเคยเห็นแต่ในกิ๊กดูนะครับ ตอนนี้มาเจอของจริงนะครับ
หากมีใครคนนั้น
เพื่อนๆอาจจะเคยเห็นในกิ๊กดูนะครับ
ทำใจเธอ
ที่ว่าเล่นกีตาร์
เปลี่ยนแปรไป
เหมือนพี่เขานะครับ อันนั้นคือในทีวีนะครับ
จากใจ
อันนี้ของจริงนะครับ
เพราะใจเธอทำให้เศร้า
ที่ตลาดยูเมะ
บอกความจริงฝากไปของใจใครคนหนึ่ง คอยคนหนึ่งลำพึงแต่เธอ หากไปด
ถ้า
ี มีรัก
ผ่านไปผ่านมาก็ช่วยสนับสนุนพี่เขาด้วยนะครับ
รักฉันมันคงแน่นอนต้องกลับจาก
ถือว่าเป็นพรสวรรค์อีกอย่างหนึ่งนะครับ
จากลา
ไม่ใช่อย่างหนึ่งผมน่าทึ่งมากเลยครับ
พบหาแต่คงล้นมือ
ผมหัดเล่นมาห้าเดือนแล้วยังไม่ได้สักเพลงเลยนะครับ
บอกความจริงเถิดนาฉันมาเอาใจเพียงเธอ
เดี๋ยวพี่เขาเล่นจบแล้วค่อย
คอยพบเจอละเมอเมื่อหา
สัมภาษณ์พี่เขานะครับ ช่วงนี้ก็ฟังพี่เขาร้องเพลงไปก่อน
หากวันนี้เขาคงทำเธอผิดหวัง หากวันนั้นฉันยังมีชีวิตอยู่ จะดูแลปลอบใจ ให้เธอลืมความหลัง ใจฉันยังรอเธอไม่ห่าง จดจำ หากวันนี้เขาคงทำเธอผิดหวัง หากวันนั้นฉันยังมีชีวิตอยู่
ดูไปก่อนนะครับ
จะรอค อยแต่เธอรักเธอเธอคงมั่น คอยนับวันให้เธอกลับมา
ครับเดี๋ยวช่วงนี้พี่เขาพักดื่มน้ำแล้วนะเดี๋ยวเดี๋ยวมาถามพี่เขาว่าไปยังไงมายังไงนะครับ สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
โอ้เล่นสุดยอดเลยนะครับ ผมเคยเห็นแต่ในกิ๊กดูนะที่เล่นแบบเออเล่นเล่นแบบพี่เนี่ย
มากครับ
<laughs> อันนี้ของจริงเลยครับ อันนี้เล่นยังไงครับเนี่ย
อ๋อ
คืออย่างนี้ครับ ที่เล่นเล่นอยู่นี่ครับ
มามาเล่นเปิดหมวกฮะหารายได้รายได้เสริมนะฮะ
โอ้เล่นเปิดหมวกนะไม่ได้เพื่ออะไรนะเพื่อตัวเองเลยนะ
ช่วงชั่วโมงนี้ต้องต้องเพื่อตัวเองไว้ก่อนนะ
<laughs> พี่เขาก็อารมณ์ดีมากครับ พี่เขาก็เล่นเป็นศิลปินเปิดหมวกนะครับ แต่พิเศษกว่าศิลปินอื่นก็คือนี่ครับ
เมื่อเมื่อเมื่อก่อนยังไม่มีโควิดยัง
อ๋อ
ยังยังรายยังรายรายได้ตรงนี้ยังเอาไปช่วย เอ่อนักเรียนที่ผมสอนเคยสอนอยู่ที่บุรีรัมย์
อ๋ออ๋อยัง ยังมีการคืนกำไรสู่สังคมนะครับ
แต่แต่ตอนนี้ไม่ไหวแล้ว
ครับ ก็ก็กระทบหมดแล้วพี่ตอนนี้
ใช่ครับครับย่ำแย่ครับ
<laughs> เหมือนกันหมดเลยครับ ปกติเล่นที่ไหนบ้างครับเนี่ย
ปกติแล้วผม อ่ากลางวันนี้ผมทำงานมีทำงานประจำที่
อ๋อทำที่ไหนครับ
ผมเป็นช่างศิลป์ของโรงแรม
อ๋อพี่เขามีงานประจำนะครับ
โรงแรมอ่า ซีบีจอมเทียนนะครับ
อ๋อ ที่จอมเทียนเนาะ
เป็น
อ๋อ แต่ว่างานโรงแรมก็มีผลกระทบเหมือนกันนะตอนนี้เนาะ
ใช่ฮะ
<laughs> เอาพี่สู้ๆครับอ่า
แต่ก็ ก็รายได้ลดลง
<laughs>
แขกแขกไม่ค่อยมีแล้วตอนนี้
ไม่ว่าที่ไหนแหละครับ <laughs> ทุกอาชีพแล้วครับ แขกไม่มีตอนนี้
สัมมนาก็ยกเลิกหมดนะครับ
ครับ เอาพี่เป็นกำลังใจให้นะครับ
ขอบคุณมากครับผมขอบคุณมาก
ครับ ขอบคุณครับ ถ้าผ่านไปผ่านมานะครับ เห็นพี่เพื่อน เห็นพี่เขาเล่นอยู่ที่ไหนนะครับ ให้กำลังใจพี่เขาด้วยนะครับ ศิลปินนะครับ น่าทึ่งมากครับตรงนี้ครับ ขอบคุณครับ